โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Story ครับ วันนี้ก็จะมาสปอยภาพยนตร์เรื่อง Unholy Woman นะครับ จะเป็นภาพยนตร์สั้นนะครับ มีทั้งหมด 3 เรื่อง แต่ว่าที่ ARK จะยกมาสปอยมีแค่เรื่องเดียวนะครับ เพื่อไม่เป็นการรอช้าเราไปชมกันเลยครับ ตัวละครเอกของเรื่องมีชื่อว่าแอล นามสมมุตินะ นามสมมุตินี้ก็คือผมตั้งเองนะครับ แอลเป็นลูกจ้างที่อู่ซ่อมรถแห่งหนึ่ง เขาได้เข้าไปพบกับหัวหน้าซึ่งกำลังนั่งดูสารคดีผสมพันธุ์หนูอยู่ เจ้านายเห็นว่าแอลเป็นคนดีและไม่มีแฟน จึงจะติดต่อน้องสาวของตัวเองให้แอลรู้จัก โดยให้รูปถ่ายน้องสาวกับแอล ซึ่งเป็นผู้หญิงที่สวยมาก วันต่อมาแอลแต่งตัวจะไปหาน้องสาวของหัวหน้าที่บ้านพร้อมกับมองรูปอย่างมีความสุข พอไปถึงบ้าน บรรยากาศเริ่มผิดแปลกไป บ้านมีสภาพชำรุดและเก่า แต่สำหรับแอลก็ดูเหมือนเป็นเรื่องปกติ พอเข้าไปในบ้าน เหมือนหัวหน้ากำลังสูบอะไรบางอย่างเข้าไปในถุงอยู่ ผมขอเรียกน้องสาวของหัวหน้าว่าน้องถุงนะครับ น้องถุงกำลังตัดชุดใหม่เพื่อที่จะไปเดทกับแอล แอลเริ่มกังวลในการออกเดทครั้งนี้ แต่หัวหน้าก็เข้ามาโน้มน้าวแอลได้สำเร็จ แล้วก็ <laughs> ส่งสายตาอำลานะครับด้วยความอบอุ่นให้ทั้งสองไปเดทกันครับ แอลเริ่มสังเกตเห็นบางสิ่งที่ผิดปกติ เขากำลังจะหนี แต่น้องถุงเขาวิ่งชนจักรยานกลิ้งล้มลงมา
大丈夫ですか？
ทำให้แอลต้องเข้าไปช่วย น้องถุงดูเหมือนว่าจะงอน พอลุกขึ้นได้ก็รีบวิ่งหนีแอลไปเลยครับ จากนั้นแอลก็วิ่งตามไปเพื่อที่จะไปขอโทษที่คิดจะหนี สุดท้ายน้องถุงกระโดดน้ำนะครับ
大丈夫ですか？
แล้วก็ทั้งสองคนก็กลับมาที่ห้องของแอลครับ ในระหว่างที่แอลกำลังหาเสื้อผ้าให้น้องถุงเปลี่ยน เขาก็ได้ใช้เท้าสัมผัสไปที่หน้าของแอลและเอาก้นมาถู เหมือนเขากำลังจะปลุกอารมณ์ของแอล แล้วก็ใช้เล็บเท้าที่เปื้อนเลือด เขียนอะไรบางอย่างบนหน้าต่าง ผมคิดว่าน่าจะเป็นการบอกใบ้ว่าให้ทำไม่ดีไม่ร้ายเขาได้เลยครับ แอลเขาก็มีอารมณ์ร่วมด้วยครับ ผมก็เลยงงมากเลย ยังมีอารมณ์ร่วมได้ยังไงเนี่ย ในระหว่างที่เขากำลังมีอะไรกัน เชือกดันหลุด และมีชิ้นเนื้อหลุดออกมาด้วยครับ เป็นพวงเลยนะครับ น้องถุงก็เริ่มอาละวาดทำลายข้าวของไปทั่ว จากนั้นก็กลับบ้านมาหาพี่ชาย พี่ชายอาบน้ำให้ และดูเหมือนว่าจะมีสัตว์อะไรบางอย่างอยู่ในถุงครับ แล้วก็มีเลือดไหลออกมาด้วยนะครับ แอลมายื่นใบลาออก และน้องถุงก็ตามมานะครับ แล้วก็เขาเป่าลูกดอกใส่แอลนะครับ แอลก็ได้ใช้ไม้ทุบไปที่น้องถุง จากนั้นก็วิ่งเข้าไปต่อยซ้ำครับ แล้วก็ โดนกัด และน้องถุง ก็ใช้เท้าเขียนอะไรบางอย่างนะครับ เหมือนจะเป็นการบอกรักหรืออะไรสักอย่างกับแอลนี่แหละครับ จากนั้น แอลก็หยิบก้อนหินปล่อยใส่ตัวน้องถุง ถุงร้องด้วยความเจ็บปวด แล้วก็หยิบแผ่นเหล็กมาตีซ้ำอีกนะครับผม <laughs> ตีซ้ำมาก ตีซ้ำ โคตรใจร้ายมากเลยนะครับ เอาจริงๆ แอลกลับมาที่บ้าน รู้สึกกลัวแล้วก็รู้สึกผิดนะครับ เกี่ยวกับการที่ไปทำร้ายน้องถุงนะครับ แต่พอออกไปข้างนอก เห็นน้องถุงกำลังเดินกระเพกกระเพกมาหา แอลก็เลยตัดสินใจที่จะปล่อยน้องถุงนะครับ ให้ตกหน้าผาไปเลย แต่น้องถุง ก็สามารถไล่ตามแอลจนเข้าไปในโกดัง น้องถุงตามมาและอัปเกรดความสามารถพร้อมกับใช้แขนในการเปิดประตูโกดังเข้าไป แอลรู้สึกกลัว แต่น้องถุงก็ยื่นมือมาให้นะครับ เหมือนกับ ว่าอโหสิกรรมเรื่องทั้งหมดครับ น้องถุงเปิดถุงให้แอลดู แอลมุดเข้าไปด้วยความสงสัย สุดท้ายมีอะไรกัน แอลก็โดนน้องถุงกินนะครับ <laughs> มีอะไรกันไปด้วยแล้วก็โดนกินเข้าไปด้วยครับ จากนั้นพี่ชายก็มาเจอแล้วก็เผาหลักฐานทิ้ง น้องถุงก็นั่งร้องไห้นะครับ เพราะว่าคิดถึงแอลมากครับ แล้วก็หลายวันต่อมาเขาก็ตัดชุดนะครับ แล้วก็ร่าเริงเหมือนเดิมครับ ร่าเริงแจ่มใสวิ่งเล่น ในทุ่งดอกไม้ของเขาครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ <laughs> เรื่อง UnholyWoman นะครับผม ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดหรือว่าให้ปรับปรุงตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมมี <laughs> คำถามที่จะมาถามเพื่อนๆ ก็คือรูปที่โชว์อยู่นะตอนนี้นะครับผม ถ้าเป็นเพื่อนๆเพื่อนๆจะเลือกอะไรครับ ก็คือจะมีรูปแรกก็คือด้านบนเป็นปลา แต่ว่าด้านล่างก็คือเป็น ขาผู้หญิงครับผม หรือว่ารูปที่2 ด้านบนเป็น หัวคน แต่ว่าด้านล่างเป็นหางนางเงือกนะครับ ดูจากในภาพเจ้าชายอ่ะเขาเลือกตัว A นะครับผมก็ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเหตุผลที่เขาเลือกเป็นเพราะอะไรนะครับ เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์เหตุผลหรือว่า ถ้าเป็นเพื่อนๆเพื่อนๆจะเลือกหมายเลขไหนครับ หรือว่าตัวอักษรไหนก็สามารถคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบ